ซิ่งแล้ว
เท่าไหร่นะครับ30 40 44โหเกาะติดหนึบเลย50โอ้โหสุดยอดนะครับ60อะไร
40 6
52
น้ำมีน้ำ
มีน้ำนิดหน่อยนะครับ ตามห่างนิดนึงแต่ตามติดเลยนะเตรียมตามติดมากๆเลย วันนี้มาลองบินติดตามรถนะครับ ติดตามเพราะว่า Neo 1เนี่ยมันบินติดตามรถไม่ได้ ตัวเนี้ย Neo 2 บินติดตามรถได้แล้วนะครับ เรามาดูว่าการติดตามเนี่ยมันได้ความเร็วเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะ วันนี้ก็เป็นลานกิจกรรมนะครับ ก็ตอนเย็นเนี่ยคนจะมาทำกิจกรรมเยอะเลยแถวนี้ เหมาะกับการรีวิวนะครับ ที่โล่งสบายละโอเค ขอการบินเรียบร้อย ไปบินครับ โอเค เข้ามาในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถอยหลังไปหน่อย เอาตามหลังอย่างเดียวแล้วกันเนาะ ตามหลังอย่างเดียวนะครับ ปึ๊บคุมเลยนะครับ แล้วก็ให้เป็นโหมด Active Track นะครับ ให้ตามข้างหลังนะ ตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ ให้ใกล้ประมาณนี้ก็พอ โอเค ไปเลยครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
10 15
ไปอีกครับ ไปได้อีก โอ้ ตามหนึบสบายๆเลยครับ
เอาเป็นวิดีโอหรือภาพถ่าย
เป็นภาพนิ่งครับ ถ่ายแคปเป็นภาพนิ่งให้ เดี๋ยวพี่จะไป research ลงให้นะตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวใส่ belt ก่อน เนี่ยเวลากิจกรรมนะครับ คนเขาก็ มาถ่ายเอามาอะไรนะเอานก มาบินนะครับ เบล วิ่งเร็วๆเลยครับ โอ้นกจะมากิน โดนเราไหมเนี่ย <laughs> โอเค บินไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
22ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพอหักเลี้ยวซ้ายแล้วก็เร่งความเร็วเลยนะ จะดูความเร็วของเขาเลยว่าบินได้เท่าไหร่ โอ้นกสวยนะ
อ่ะโอเค
ไปเลยครับ ขานความเร็วไปเรื่อยๆครับ
28 29 30 31
ไปเรื่อยๆครับ
33 34
โอ้ติดหนึบครับ สบายมาก
37 38 39 40
โอ้โห40ยังบิน
41
อ้อติดหนึบติดหนึบ
43 44 45 46 47 48 49
โอเคสุดทางแล้ว ค่อยๆชะลอพอสุดทางแล้วเดี๋ยวนั่น
50 อ่า
โอ้เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวขากลับเราจะบันทึกภาพจากโดรนนะ อ่ะเลี้ยวกลับเลยครับ โหบินเร็วมาก 40 บินตามเฉยเลยอ่ะตัวนี้ Neo สุดยอดจริง โอเคตรงนี้เร่งเลยนะแล้วก็ไปชะลอตรงนู้นพอฝุ่นนิดหน่อยแล้ว
แล้วฝุ่นนะ
<laughs> เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคืนนี้ขับไปเรื่อยๆพอพ้นโค้งพอพ้นคนแล้วค่อยอัดเลย อันนี้ กดอัดแล้วก็ตัดภาพมาที่ของภาพจากน้อง Neo นะครับ Neo 2นะ ตัวนี้ก็ให้ วิ่งไปชิวๆก่อน นะครับแล้วบินตามไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นไปรบกวนคนอื่นเขาเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆขับชิวๆไปน้องติดตามได้ดีมากครับรักษาระยะมั่นคงมาก นะครับภาพที่ได้สวย สวยเลยสวยกว่า Neo 1 เยอะนะครับ แถวนี้เป็นลานกิจกรรมครับวิวสวยมาก ค่อยๆไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยตอนนี้จะมีคนมาขี่จักรยาน มีคนมาถ่ายรีวิวอื่นๆก็มีนะครับเนี่ยมานั่งชิลก็มี นะครับเดี๋ยวพ้นโค้งนี้ก่อนแล้วจะมีเขาเล่นเครื่องบินอยู่เนี่ยทางขวามือข้างบนเห็นลิบๆเนี่ย นะครับเขาเล่นเครื่องบิน นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเกรงใจเขาเนาะ ค่อยๆบินไปเรื่อยๆนะครับ แต่น้องติดตามได้ดีนะครับถ้าทำสีได้สวยนี่ขนาดแสงเนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับใกล้6 โมงเย็นแล้ว ครับขออนุญาตบินไว้สักประมาณ6 โมงเย็นนี้รอบสุดท้าย นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนก เขาจะทางขวานี่เขาจะเอานกมาฝึกกัน นกสวยมาก ใครอยากเห็นว่างๆแวะมาดูได้นะครับหลัง ABAC บางนาเนาะ ยังมีนกด้วย นกแก้วมาคอมั้งตัวสวยเลยโอเคเดี๋ยวให้น้องเบลหักซ้ายนะฮะแล้วก็ค่อยๆเร่งความเร็วเลย เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไอ้ไมค์ของเลข ไมค์รถยนต์น่ะแปะไว้ให้ทางด้านขวามือข้างบนนะครับจะได้เห็นว่าวิ่งไปแล้วเท่าไหร่เนาะ
ซิ่งแล้ว
เท่าไหร่นะครับ30 40 44โหเกาะติดหนึบเลย50โอ้โหสุดยอดนะครับ60อะไร
40 หก อ่า
52
น้ำมีน้ำ
มีน้ำนิดหน่อยนะครับ ตามห่างนิดนึงแต่ตามติดเลยนะเตรียมตามติดมากๆเลย เดี๋ยวคนโค้งนี้นะครับอีกโค้งหนึ่งจะได้เร่งซะอีกรอบหนึ่งโอ้50น้องบินเฉยเลยนะครับตัวเล็กนิดเดียวโอ้แต่บินเร็วมากตัวนี้ นะครับเดี๋ยวไปแบบนี้อีกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมีโค้งซ้ายข้างหน้านี้ดูท้องฟ้าเนี่ยท้องฟ้าสวยมาก นะครับ ท้องฟ้าสวยมากเลย อันนี้คือไฟล์ดิบนะไม่ได้แต่งภาพเลยนะครับ ทุกๆคลิปของพี่เชนที่ลงถ่ายโดรนแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะทำเป็นไฟล์ดิบนะครับไม่มีการแต่งสีนะอยากให้เห็นว่าแต่ละคันเนี่ยแต่ละลำเนี่ยเขา ภาพออกมาเป็นประมาณไหนนะครับเลี้ยวซ้ายนี้เดี๋ยวให้น้องเบลเร่งซะอีกรอบหนึ่งนะครับก็เอาไมค์ของรถยนต์แปะไว้ข้างบนนะครับรอบนึง โอ้โห Neo เอาอยู่ เท่าไหร่ความเร็ว
55
โอ้โหความเร็วเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ
แต่ว่ามันมีหมา
โอเค
ขวางอยู่
ได้ พอละ โอเค นะครับในคราวนี้แล้วพอวิ่งไปเสร็จนะผมจะให้น้องเบลชิดซ้ายนะแล้วโดรนเนี่ยดูนะเขาจะมีเซ็นเซอร์กันชนรอบทิศทางนะครับเวลาเบียดซ้ายถ้าไม่มีเซ็นเซอร์กันชนเนี่ยน้องอาจจะไปแถโดนตู้สุดท้ายนี้ได้นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบลเลี้ยวฟึบเนี่ย เขาไม่เข้านะฮะเขาค่อยๆเลี้ยวตามรถมาแล้วก็มี รักษาระยะห่างของรถด้วยเซ็นเซอร์กันชนไปด้วยสุดยอดจริงครับ